ค่ะสำหรับคนที่ตรวจแล้วนะคะ ด้านในตึกเลยนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะที่จะให้มีการตรวจ เชื้อไวรัสโคโรนานะคะค่อนข้างจะนานนิดนึงนะคะก็สำหรับท่านที่มีภารกิจนะคะ ประมาณสัก10หรือ11โมงนะคะท่านก็ลงมายื่นนะคะอีกครั้งก็ได้ตอนนี้รู้สึกเริ่ม มันเป็นเรื่องเฉพาะที่จะต้องใช้ความรอบคอบแล้วก็ต้องใช้ความละเอียดอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับหน่วยงานไหนที่ยังตรงนี้ยังมีภารกิจจะต้องทำ
เฮ้ย มึงนะ อย่าดุนะ จมูกไม่โด่งจนโด่งแล้วเนี่ย นะ อ่ะ โอ้โห ไม่ต้องหาภาพที่ไม่ได้
ICU มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่ฉีดวัคซีนนะ ก็ทำให้พี่น้องชาวพะเยาเนี่ย ของเราเนี่ยฉีดเปอร์เซ็นต์ แต่การฉีดวัคซีนจะช่วยให้ลดการ ของจังหวัดพะเยาช่วงนี้ เพราะคุณสมบัติของโอไมครอนกับเดลต้านี่ต่างกัน แต่นี่ถึงแม้การแพร่เชื้อการติดเชื้อจะไม่รุนแรงและก็รวดเร็ว เหมือนเนี่ย จะไม่ชีวิตที่กับผู้ป่วยมากเพราะว่าโอไมครอนเองเนี่ยลงปอดนะครับ เพราะมันจะมีผลกับผู้ที่ไม่ พะเยามีไม่เกิน30วันยกเว้นคลัสเตอร์เดียว ATK ตอนนี้ก็100 กว่ารายละเพราะอย่างที่ว่าโอไมครอนมันตามแปดนี่เป็นที่โล่งแล้ว นะเป็นที่โล่ง และตรงที่นี่มันจะเป็นที่สุดท้ายเนาะ นะครับก็เลยเป็นเขาเรียกเป็นคลัสเตอร์
ของสบายมาก
Ừ, sao con người nhau chứ sao?
เดี๋ยวนะพออย่าเพิ่งแย่นะอย่าเพิ่งแย่นะ
เดี๋ยวที่เหลือก็วางคานะพี่หมอ ของผมครับ